รบกวนให้เธอเอ็นดู สักหน่อยหนึ่งรบกวนชี้ทางไปถึงใจเธอหน่อยหนึ่งนะ ถ้าฉันทำตัวน่ารักอยากให้เธอลองพิจารณา จะเป็นเด็กดีให้เธอเลยสัญญา นะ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  แบบว่าให้ลองมารักกัน
สวัสดีค่ะพวกเราอีซูซุ lopburi
อีซูซุ lopburi SC Idol ค่ะ
SC Idol ค่ะ วันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมนี้นะคะ พบกับพวกเราอีซูซุลพบุรี แล้วก็วงนิวคันทรี่นะคะ ที่ตลาดแซทวันตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
และภายในงานนะคะ มีกิจกรรมและของแจกรางวัลมากมายเลยค่ะ
แล้วเจอกันนะ
สักหน่อยหนึ่ง รบกวนชี้ทางไปถึงใจเธอหน่อยหนึ่งนะ ถ้าฉันทำตัวน่ารักอยากให้
วงอะไรครับ FC ขอดังๆหน่อยแล้วศิลปินวงอะไรนะ วงนิวคันทรี่เขาร้องเพลงอะไรครับ โดนัทยังมีรูนะฮะและอีกหนึ่งเพลงอะไรอีกหนึ่งเพลงที่ดังๆอยู่ตอนนี้เขาร้องเพลงอะไรนะ รบกวนเอ็นดูได้อย่างนั้นเราจะไปเอ็นดูเขาพร้อมๆกันขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวงนิวคันทรี
โดนัทยังมีรู โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ สวัสดีครับ โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครเรามามีเรามา เอามาสิมาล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 า ไม่ชอบใครเราไม่ชอบเรามา เอามาสิมาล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 าไม่มีแฟนเราเป็นแฟนเรามา เอามาสิมาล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 า ถ้าจากเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม เฮ้ยเธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จักเธอว่าไงยิ่ง love ยิ่งไหลมากวันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนแต่ขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ จะรอก็จะรอจนเธอ say yes ยอมให้ฉันเป็นคนพิเศษได้ออกเดทแบบว่าฐานะแฟน คนนะมากมายเป็นหมื่นเป็นแสน คนที่ฉันอยากเดินควงแขนคือเธอคือเธอ you know เป็นลมบอกว่าเธอจะไม่ say no ถ้ามีใจก็ให้ไลน์รีบโทร มือโชว์ฉันก็พร้อมจะโม คนนะจีบเธอมากมายเป็นโลว่าฉันจะไม่หลุดโผ Let me know ถ้าเธอโอ เค เฮ้ยเธอจ๋าเธอ คนนั้นของเธอ เป็นฉันได้ไหม เฮ้ยเธอจ๋า ยิ่งรู้จักเธอ ยิ่ง love ยิ่งไหลพร้อมกันวันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนแต่ขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนแต่ขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ ขอเสียงหน่อยมา มามามา lopburi ว่ายังไง You who number one You who number one หัวใจ โอ้ยว่าคนเดียวเดียวที่ฉันรอจะรอจะรอจะรอแค่เธอ โลกนี้แต่คนไม่ดีและผิดคนด้วยดูดีซับซ้อนคนดีใจดีตรงนี้มีหนึ่งคน คนนั้นคนนั้นคนนั้นเมื่อไรอยู่ เย้ โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ มีใครเรามามีเรามา ลาลาลา ชอบใครเราไม่ชอบเรา เชิญ มาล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 า แฟนแฟนมา มาสิมาลาลาเฮ้ยเธอจ๋าเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม สุดยอดมาก เฮ้ยเธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จักเธอยิ่ง love ยิ่งหลายพร้อมกันวันนี้ไม่ปลอมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่ปลอมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่ปลอมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ เสียงอยู่ไหนเสียงอ่ะ You number one อ่ะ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  You number one สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ โห
โอ้โห
วันนี้ทุกคน enjoy มากเลยนะฮะ enjoy มากวันนี้
enjoy มาก
ดีใจมากๆเลยที่มา พบเจอกับทุกคนในวันนี้นะฮะ
สวัสดี lopburi คร
ขอเสียงชาว
ับ
lopburi หน่อยแล้ว
สวัสดีบ้านใกล้เรือนเคียงด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีอีซูซุ lopburi ด้วยครับขอบคุณอีซูซุนะครับที่ให้พวกเรามาเป็นส่วนร่วมในความสุขวันนี้
อ่า
ใช่ฮะ
ให้กับชาว lopburi
ครับผม
ฮะ
ครับ
ถ้างั้นแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าไหมฮะมาฮะมาฮะ
ได้ครับนะครับ
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา
New Country
สวัสดีครับเอ็มโบครับ
สวัสดีครับตินตินครับ
สวัสดีครับกีตาร์ครับ
สวัสดีครับนูครับ
วันนี้ก็จริงๆมีอีกสองสาวด้วยนะครับแต่ว่า
ใช่ครับ
วันนี้ไม่ได้มานะครับก็เป็น
ไม่ได้มาวันนี้
สี่คนเรามาเป็นตัวแทนนะครับ
ครับผม ซึ่งเพลงผู้หญิงในวันนี้นะครับพวกเราก็จะร้องเองหมดเลยไม่ว่าจะเป็นติ่งขะ
ร้องเอง
ติ่งขาเลย
นะฮะ
อะไรต่อ
เสียใจแล้วหนึ่งนะครับ
ผู้หญิงล้านลาอะไรวันนี้พวกเราร้องหมดเลยครับผม
เป็นร้องหมดเลย
รับถูกต้องครับ
จบหมดเลย เพราะงั้นทุกคนช่วยกันร้องด้วยนะฮะ
เดี๋ยวใครร้องได้เดี๋ยวเราจะ
จะ
ลงเอาไมค์ไปให้ข้างล่างเวทีเลยนะครับ
ใช่ครับ ร้องได้ให้ร้องแทนเลยครับ
ถูกต้องผม
เพราะพวกเรา ร้องไม่ได้
ร้องไม่ได้
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะฮะ
ลองได้ลองได้ครับ
พอหายเหนื่อยสักนิดนึงไหมฮะเมื่อกี้แบบวิ่งไปนู่นเลยนะผมวิ่งไปหน้าตลาดเลยเมื่อกี้
โอ้โห
ไกลเกินนะ
ผมนึกว่าไตกีฬาครับจริงแล้วเมื่อกี้
โอ้โห
อ๋อไม่ใช่
นี่ฮะเวทียาวมากเลยนะครับวันนี้
ด้วยความยิ่งใหญ่ของอีซูซุปี
ยาวมากยาวมาก
ยาวมาก
นี้ที่แบบว่าต้อนรับนะครับแฟนๆทุกคนที่แบบว่าเขาอยากจะแบบว่าคืนกำไรแล้วก็ให้ความสุขกับแฟนๆที่แบบเป็นแฟนจริงๆกับอีซูซุนะฮะ
ใช่ แถมเอารถเท่ๆนะฮะมาโชว์ถึง4คันเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่ก็เป็นเราคันละคนเลยนะครับเนี่ย
ฮะโอ้โห ถูกต้องเป็นค่าตัวเราในวันนี้
ค่าตัวเราคนละคัน
พี่เอาสีแดงเลย พี่จองคันนี้เลย จองไม่เอาค่าตัวนะ
นะฮะ พูดเล่นนะครับแต่ถ้าได้จริงก็เอานะครับ
ก็ดีครับ
อ่าใช่เอาใช่
เอาไม่ใช่ ก่อนที่จะเข้าเพลงต่อไปนะฮะขอพูดอะไรเกริ่นสักนิดนึงก่อนเข้าเพลงนะฮะ
ครับ ครับผม
มีใครในนี้โดนหักอกบ้างไหมครับขอ
อ่า
ดูมือ
มีไหมฮะ
ใครโดนอักหกอกหัก
หักอก
หักอกฮะ
บางทีนะฮะความรักถ้าเราเจอกับคนดีๆนะฮะ
ครับ
มันก็สวยงามครับ
ใช่
ครับผม
แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่นะฮะ อยู่กันไปก็มีแต่เฉือนใจกันเองครับผม
ใช่
Let's go
เสียใจแล้วหนึ่ง
ไม่สนไม่แคร์แค่นี้ก็แย่รู้ไหม ยังจะมาพูดจาทำร้ายเฉือนใจให้ตายทั้งเป็น เพราะเธอรู้ว่าฉันรักเธอ และจะทำอะไรก็ได้ และก็เพราะว่าเธอรู้ไงว่าหันมาเมื่อไรก็เจอ มีหน้าที่คือยอมให้เธอทำร้ายเป็นของตายในสายตาเธอ ต้องทำเหมือนรับได้เสมอแล้วบอกเธอ ว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ฉันก็คนมีลมหายใจ มีจิตใจไม่ใช่ของเล่น รู้สึกได้แล้วก็ร้องไห้เป็นไม่เห็นเธอสนใจไม่เคย
มองคนไหนเธอทำไมใจร้ายมากเลยนานแค่ไหนต้องทนต้องเฉยพูดอย่างเคย ว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ความจริงคือฉันเจ็บนะ
แต่รักเกินกว่าจะไปไหนได้
เธอพูดแรง
และไม่แคร์อะไร
รู้ไหม ว่าแต่ละคำนั้นมัน
เฉือนใจกันทีละน้อยละน้อยเฉือนจนมันมีแต่รอยแต่รอย
ไม่รักไม่ว่าอย่างน้อยก็สงสารกันสงสารกัน
เฉือนใจไปทีละน้อยละน้อยเฉือนจนมันค่อยๆเหลือน้อยลงทุกวันหมดใจเมื่อไรเมื่อนั้น ถ้าหมดรัก
หมดแล้วก็หมดเลย เจ็บนะแต่รักเกินกว่าจะไปไหนได้เธอพูดแรงและไม่แคร์อะไร รู้ไหม ว่าแต่ละคำนั้นมัน น้อยละน้อยเชื่อนจนมันมีแต่รอยแต่รอย ไม่ว่าอย่างน้อยก็ต้องสารกันต้องสารกันเฉือนใจไปทีละน้อยละน้อยเฉือนจนมันค่อยๆเหลือน้อยลงทุกวัน เมื่อนั้น เฉือนใจกันทีละน้อยละน้อยเฉือนจนมันมีแต่รอยแต่รอย ไม่รักไม่พาอย่างน้อยก็สงสารกันสงสารกันเฉือนใจไปทีละน้อยละน้อยเฉือนจนมันค่อยๆเหลือน้อยลงทุกวันหมดใจเมื่อไรเมื่อนั้น ถ้าหมดรักหมดแล้วก็หมดเลย หมดใจเมื่อไรเมื่อนั้น จะไม่มีฉัน ในชีวิตเธออีกเลย